มันต้อง ยอมรับกันตรงไปตรงมาคือผมขี่จักรยานไม่เป็น มันต้องเกร็งท้อง แล้วก็เนี่ยไม่เอาเว้ยเดี๋ยวล้มพรุ่งนี้ไปหาเสียงไม่ได้ซวย เป็นความโชคร้ายในชีวิตของผมอย่างยิ่ง ท่านฟังแล้วท่านอาจจะหัวเราะขบขันกันขึ้นมาสาเหตุที่ผมขี่ไม่เป็นนี่มันเกี่ยวกับชีวิตนะครับความลำบากยากแค้นเหมือนกันนะครับของคนเมืองหลวงผมเติบโตมานะครับในครอบครัวที่ ยากจนนะครับเป็นชนชั้นกลางระดับล่างพ่อแม่ต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำนะครับเพื่อจะหารายได้มาส่งเสียให้ลูกเรียนไม่มีเวลาที่จะพาเราไปเล่นไปอะไรเลยชีวิตตื่นเช้ามาตี 5กินข้าวบนรถนะครับไปถึงโรงเรียนก็แม่ก็กังวลไม่กล้าให้กลับบ้านเองนะครับกว่าจะเสร็จงานมารับได้ก็4 ทุ่มแทบจะไม่มีเวลาได้เล่นสนุกอะไรเลยนะครับชีวิตคนเมืองทุกท่านก็ทราบดีแทบจะไม่มีพื้นที่ให้หัดเลยจะไปหัดขี่กันทีพ่อแม่ก็กลัวว่ารถจะเฉี่ยวจะชนจะล้มคว่ำจะตายจะบาดเจ็บไปอีกนะฮะก็ไม่มีโอกาสได้ขี่ไม่มีพื้นที่ให้ขี่อาจจะกลายเป็นข้ออ้างของผมหรือเปล่าไม่ทราบที่ทำให้ผมขี่จักรยานไม่เป็นในวันนี้นะครับแต่ยืนยันว่าครั้งหน้ามาน่าน จะหัดขี่ให้เป็นนะครับและจะขี่กับพี่น้องประชาชนที่นี่ด้วย